ครึ่งเวลาหลังเริ่มนะครับ ครึ่งแรกพรานกระต่ายสีแดงครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ สีเขียวคุยป้อมเอฟซีครับรอบรองชนะเลิศคู่แรก ผู้ตัดสินฝั่งนี้นนทชัยคำเบิกฝั่งโน้นสุภัฒน์อุดมสุขครับผู้ดำเนินงานจากการแข่งขันชมรมฟุตบอล ตำบลวังตะแบกครับ ตำบลวังตะแบกก็อยู่ที่เขตอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร ใครที่ดู YouTube อยู่ก็โอ้โหวังตะแบกมีลง YouTube ด้วย ญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ดูได้ครับ กนพรเคลียร์ทิ้งออกไปครับ ปิยบุตร ปิยบุตรอาเปิดแปลกประเด็นนึงครับแม่ดูนี่ สุภชัยข้อขวามาให้สิริชัยเหมือนทีม สิริชัยไหลที่ว่างไว้สุภชัยไม่ผ่านผมสัน ผมสันสรฤทธิ์สกัดเคลียร์ทิ้งออกไปครับ บอลทุ่มของทางฝั่งทีมพรานกระต่าย สิริชัยสุมัยกับสุภชัยคำบรรลือจากข้ามมาฝั่งซ้ายโอ้โหสุภกรโหม่งเข้ามือผู้สาวตูภูริทัศน์อินเมฆ ออกมาแล้วมา ไปทางขวาครับปรเมศ จากบอลหลุดออกไปครับณัฐพงษ์มาน้อย มาทางซ้าย นันทวัฒน์แผ่ทอง บอลลงถึงสิริชัยเหมือนทีม หนีออกมา บอลทุ่มของคุยพาเมสซี่ครับ นันทวัฒน์แผ่ทองให้บารเมศเดชผลบารเมศกระชากหนีไปไหลขวาไป ให้ณัฐพงษ์มาน้อยณัฐพงษ์เติมเร็วมา ผู้สินสุภาพอุดมสุขเป่าครับบอลออกไปก่อน สุภกรกระต่ายทองครับถูกมากันพรอังกุลดี เปิดมาติดบอลกันพรบอลมาถึงสิริชัยเหมือนทีมเปิดริมเส้นไปที่ว่างไม่ผ่านคมสันสรฤทธิ์ครับ ผมสัน ผมสันเข้ากลางมา ให้กับบารเมศเดชผลบารเมศล็อกหนีมา เปลี่ยนออกซ้าย นันทวัฒน์แผ่ทองนันทวัฒน์เปิดริมเส้นมาให้ สิบเก้าสุรวิทย์ขัดแป้น สุภชัยผังตายเปิดตัวกลับมาครับสุภชัยขับบรรลือ สุภชัยออกขวาให้สิริชัยเหมือนทีมสิริชัยตวัดคืนมาไม่ไม่ผ่านคมสันสรฤทธิ์ สกัดเคลียร์ทิ้งออกเส้นหลังไปได้ก่อนครับ แต่มุมของทางฝั่งทีมพรานกระต่ายครับ นารุพลมาน้อยครับเป็นคนเปิดลูกนี้ขึ้นไปครับ นารุพลเปิดยัดเข้าไปโอ้โหสุภชัยครับหรือแต่เข้าขวายิงโอ้โหตรงตะข่ายสองศูนย์งานหนักสองเท่าเลยคนนี้ โอ้โห บรเมศเดชผลออกซ้ายมา นนทชัย นนทวัฒน์แผ่ทองคือไม่คมสัน สายไม่ผ่านธนวัฒน์ทองแท้ ปีบทได้บอล ขวาไปให้บรเมศเดชผล บรเมศล็อกหนีมาให้ปีบุตร นนทพล สกัดยาวสวนกลับมาไม่มีใครครับภูริพัฒน์อินเมฆ ภูริทัศน์เปิดสั้นมาให้คมสัน คมสันสรฤทธิ์มาที่ นนทวัฒน์นนทวัฒน์ขอคืนมาให้กับคมสันสรฤทธิ์คมสันขวาไป ให้กับบารเมศเดชผลบารเมศสายยาวมาให้ นนทวัฒน์เปิดไปติดสงการคอรวัฒน์ สกัดยาวมาครับตรงนี้บอลออก เป็นบอลทุ่มของทางฝั่งทีมคุยป้อมเอฟซีครับ คมสันทุ่มไป บารเมศบารเมศเดชผล บารเมศ บารเมศเปิด โอ้โหนี่ นฤพลถมทองนฤพลมาน้อยครับกระชากเร็วเว้ย เบียดติดไปเลยครับแม่ตรงนี้ณัฐพลมาน้อย นฤพลมาน้อยแม่อ่านเป็นถมทองเฉยเลย แต่มุมของทางฝั่งทีม ผาไต่ครับ นฤพลมาน้อยเปิดไหลออกมาด้านฝั่งนี้ครับ แต่ว่าคืนหลังไว้ครับแม่ตรงนี้เทวิตขาดแป้นครับ มาที่บารเมศเดชผล บารเมศออกข้างมา หยุดเด็ดนึงกระชากเข้ากลางไว้ จ่ายไปไม่ถึง ติดกันพรอังกุลดีกันพรขวามาให้ธนวัฒน์ทองแท้เปิดให้สุภชัย ตอกส้นมาเอาเติมยังสกัดไปได้ครับ สรวิทย์ขัดแป้นให้คมสันสรฤทธิ์ คมสันสับยาวมาให้กับ ณัฐพลณัฐพลเปิดให้บารเมศบารเมศวงชงคืนมา ธนวัฒน์ทองแท้ให้กันนพรกันนพรสกัด บอลออกมาครับเป็นบอลทุ่มของทางฝั่งทีม ขุยป้อมเอฟซี ปิยบุตร กันนพรตัดบอลได้จ่ายเข้าไป ให้กับ ทิศสุรพงษ์เงินทองทิศสุรพงษ์ออกซ้ายไป ให้ไปที่ธีรพัฒน์สุพนัท ทิศสุรพงษ์เงินทอง ไม่ผ่าน นนทวัฒน์สกัดเคลียร์มาติดกันนพรอังกุลดีของพานกระต่ายครับ กันนพรขวามาให้ธนวัฒน์ทองแท้พอคืนไปสงกรานต์ สงกรานต์ตวัดเปิดออกไปด้านข้างฝั่งโน้นนะครับ ผลสัน มาที่บรเมศเดชผลจ่ายยาวมา หมายเลข ห้าสิบห้าครับนราธิปบัวเพียร บรเมศบรราธิป โอ้โดนธนวัฒน์ทองแท้สกัดเคลียร์ทิ้งไว้ครับ บรเมศ บอลออกไปครับลูกนี้ บอลทุ่มของณัฐพลมาน้อยขอคืนมาให้กับ ผมสันสรฤทธิ์ ผมสันซ้ายมา ให้ ปรเมศ ปรเมศไปให้กับณัฐพลมาน้อยณัฐพลลองยิงไกลโอ้โห โดน สงกรานต์ครพัฒน์มงเคลียร์ออกมา ขุยป้อมบุกหนักจังหวะนี้ ปรเมศทุ่มไปไม่ผ่าน กันพรอังกุลดีหัวสกัดบอลปิ้นออกเส้นหลังไปครับ อย่างสองศูนย์ครับปากระต่ายสีแดงยังนำอยู่ สั้นมา ปิยบุตร ปิยบุตรยังพลิกไม่ได้ ออกข้างบอลออกไปครับ จบคู่นี้ก็เป็นลีลาพบกับ ดอกกระเจียว ธนวัฒน์ทองแท้ทุ่มมา กับชิดสุรพงษ์เงินทอง เอาเราตัดได้ครับแม่ตรงนี้ แต่ทางฝั่งคุยป้อมเอฟซีได้เตะมุม อ่าโอ้ทัดบอล เอาบอลลงได้ครับตรงนี้เข้ากลางไปณัฐพงษ์มาน้อย กันพงษ์ออกมาเร็วทางซ้าย ธีรพัฒน์สุพนัท มาให้กับภานุพงษ์มัทุรส ภานุพงษ์
ยืมรองเท้าไหม ยืมรองเท้าไหม ข้าว เหยียบมันไปแล้ววะ
โอ้ โดนสงกรานต์คอนวัตสกัดทิ้งยาวไว้ครับ ขอบอลหน่อย
เอิร์ด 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 ไอเอิร์ด ลงไหม เอารองเท้าไหม ขอยืมรองเท้าหน่อยดิ เท้าเปียกไหม
รอบรองชนะเลิศคู่แรกครับ ใครชนะเข้าไปรอชิงเป็นทีมแรก ผมสันคืนหลังมานนทวัฒน์แผ่ทอง ถึงให้คมสันสอนฤทธิ์ คมสันจอดไกลไป ไม่ถึงณัฐพลครับโดนสงกรานต์มงเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน นนทวัฒน์ ถูกคืนหลังมาให้คมสันสอนฤทธิ์ คมสันเข้ากลางมาให้ปีบุตร ปีบุตรเคาะขวาติด ภานุพงศ์ ขวาไป กานพรบล็อกอยู่ไหมตรงนี้กานพรบล็อกได้ครับตรงนี้ กานพรกังกุลดีกานพรอังกุลดีเป็นซ้าย ให้ธีรพัฒน์สุพนัท บอลออกไหมตรงนี้ เอาตรงนี้ กานพรอังกุลดีจ่ายย้อนเข้ามา ธีรพัฒน์สุพนัทเปิดมาให้ภานุพงศ์มัทุรสเบิ้ลเกินไป ธีรพัฒน์สุพนัทออกขวามา ธนวัฒน์ทองแท้ยิงโอ้โหซ้ำอีกทีไม่ได้ครับโอ้โหเกือบไปเหมือนกัน โอ้ ปีบทโนมไทยขวาไปบารเมศจ่ายเร็วออกมาให้ ณัฐพงษ์ ณัฐพลยิงโอ้ชนเสาครับโอ้ยบุญมีแต่ว่าเสาบังครับ <laughs> เดินสั้นมา บารเมศ โดนธีรพัฒน์สุพนัทสกัดยาวมาไม่มีใครครับติดนนทวัฒน์แผ่ทอง นนทวัฒน์ นนทวัฒน์แผ่ทอง เปิดไกลไปเอ้าณัฐพงษ์มาน้อยไม่ผ่านการพรอังกุลดีหลมตัวกวาดสกัดออกไปครับ แต่มุมของทางฝั่งทีมอ๋อทุ่มๆครับ
บางพีใหญ่
บารเมศขึ้นไปยิงอัดเข้ามาแหมโดนการพรบล็อกอีกจังหวะหนึ่ง
ใช่เหรอ เทโลมันก็นั่ง ไอ้นี่เดี๋ยวเซลสัก พี่ซิ่งอ่ะ
ยังสองศูนย์นะครับสกอร์เท่าเดิม สีแดงพรานกระต่ายนำอยู่รอบรองชนะเลิศ โอ้ยยิงไปติดกับแม่ลูกนี้ไม่ได้ครับเป็นแปดสิบแปดสดุดีวัฒนะ สดุดีวัฒนะอีกครั้งหนึ่งกระชาก ไม่ผ่านธนวัฒน์ทองแท้ สกัดเคลียร์ออกมา แต่ทุนอีกครั้งครับคุยป้อม นันทวัฒน์มาให้บรเมศเดชผล บรเมศ บรเมศมาให้กับ โอ้ยิงไกลแม่เกี่ยวไม่ทันครับ สงกรานต์สกัดเคลียร์ออกไปครับ ครับแล้วผู้ตัดสิน นนทชัยคำเบิกเป่านกหวีดหมดประการขันครับรอบรองชนะเลิศคู่แรกผลปรากฏว่าพรานกระต่ายเข้าไปรอชิงเป็นทีมแรกครับเอาชนะคุยป้อมเอฟซีไปได้สองประตูต่อศูนย์จาก กรพรอังกุลดีหมายเลขยี่สิบ แล้วก็หมายเลข สิบเก้าครับสุภชัยคำบรรลือลูกแรกครับ โอ้โหเล่นกันสนุกครับ มีชิงที่สามด้วย
ฟ้าไม้นั่งบรรยายเงียบกริบนี่ไง